ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง น้องเล็กสวีเดนจ้า มาอีกแล้วจ้าพี่น้อง เป็นจังไดน้อ สำบายดีสุคนบ่น้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้น้องเล็กกะอยู่บ้านจ้าพี่น้อง อยู่บ้านเฮ็ดเวียกบ้านคือเก่าล่ะจ้ะ หัวตาออกจากไอ้โต๊ะหนังสือจ้าพี่น้อง หัวตาออกจากไอ้เฮ็ดการบ้านจ้ะ มื้ออื่นน้องเล็กสิได้ไปโรงเรียนจ้าพี่น้อง แล้วกะมื้อนี้อากาศทางนอกสวีเดนเนาะจ้าพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วจ้าพี่น้อง เป็นเวลาเที่ยงแล้วกะอากาศกะหนาวๆเย็นๆจ้าพี่น้อง มื้อวานนี่หิมะตก แล้วกะเมื่อคืนนี่กะตกจ้าพี่น้อง น้องเล็กตื่นเช้ามา ขาวจูนพูนเลยจ้าพี่น้อง ขาวจูนพูนเลยจ้า ออกไปทางนอกจ้า แล้วบาดนี้กะคุกะแป๋งไอ้ที่ว่าน้องเล็กไอ้อิหยังก็เอาไปอุปกรณ์ทำมาหากินน้องเล็กนะ ที่ว่าไอ้อิหยังก็ กะคุที่ว่าใส่ไอ้บลูเบอร์รี่น้องเล็กนะ น้องเล็กบ่ได้เอาเข้าไปใน เอาไปเก็บไว้ในห้องพี่น้อง ปลิวไปพู้น <laughs> จ้ะ น้องเล็กได้นำไปเอา เห็นแต่สีแดงไม้ลายอยู่ทางพุ้น พ่อใหญ่ว่า เธอ เธอ กะคุเธอปลิวไปพุ้นแล้ว ว่าซั่น <laughs> จ้ะ เย็นเย็นจ้ะพี่น้องจ้ะ จังใดกะพากันดูแลสุขภาพเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทยกะฝนตกเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้เนาะ ฝนตก แล้วกะอยู่ต่างประเทศเฮา พี่ๆน้องๆจ้า หิมะมาละเด้อจ้ะ เตรียมตัวรับมือกับความหนาวเหน็บจ้ะพี่น้อง น้องเล็กมื้อวานนี่ไปก็ทั้งลมทั้งอันนี้ละจ้ะพี่น้อง หนาวหลายจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง มื้อนี้น้องเล็กอยู่บ้าน แล้วกะพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง แล้วกะน้องเล็กไปได้ต้นไม้มาจ้ะ มื้อวานนี่ ไปได้ต้นไม้มาสองต้นจ้ะพี่น้อง งามงามจ้ะ มาฮอดบ้านเกือบ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มได้ละจ้ะพี่น้อง ประมาณนั้นละจ้ะ ไปแนวก็ไปสวยๆเนาะจ้ะพี่น้อง ไปได้ต้นไม้ ย่างวนไปวนมาอยู่หั่นละ เป็นไปออนซอนหลายจ้ะ ไปอีเกีย ไปอีเกีย <laughs> อีเกียเนาะจ้ะ มื้อวานน้องเรียกว่าอีกา ว่าซั่น บาดนี้อีเกียจ้ะ ไปอีเกีย เขาเจ้าตกแต่งอันนั้นอันนี้ ตาออนซอนพี่น้อง มันหลายกว่านั้น น้องเล็กว่าสิถ่ายมา หาลางเทื่อก็เกรงใจเขาเจ้าเนาะจ้ะ เขาเจ้าย่างเบิ่ง เจ้าของไปยืนถ่ายวิดีโอก็สิเกะกะเขาเจ้านะจ้ะพี่น้อง แล้วก็เบิ่งพี่น้อง น้องเล็กก็บ่รู้ดอกว่ามันเอิ้นชื่อว่าหยังจ้ะ แต่ว่ามันงามงามจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวน้องเล็กไปลากมาให้เบิ่งใกล้ๆ <laughs> เย็นหลายพี่น้อง เบิ่งน้องเล็กใส่กางเกง ตะแดวตะแดว น้องเล็กบ่รู้ว่ามันชื่ออีหยัง แต่ว่าพ่อใหญ่ว่า <laughs> เป็นตาออนซอน ข้อยอยากได้ดนแล้วว่าซั่น <laughs> ข้อยอยากได้แต่ดนๆแล้วว่าซั่น เบิ่ง ไอ้มาฮอดก็เอาขี้ดินมาลงเด้พี่น้อง ไอ้เทื่อน้องเล็กสิแล้วนะจ้ะ เทื่อสิเฮ็ดอีหยังแล้วก็พูดจักทุ่มล่ะ 3 ทุ่มจ้ะ 3 ทุ่ม เทื่อไปขึ้นนอนก็ โอ้ย เดิกจ้ะพี่น้อง จักเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ กลับมาก็บ่ได้อยู่ได้เซาคือกันจ้าพี่น้อง แตวเดวเดว ภูมิใจนำเสนอจ้ะ มื้อวานนี่ล่ะไปได้จ้ะ ไปได้มา ต้นงามงามจ้ะพี่น้อง มันต้นใหญ่จ้ะ ต้นใหญ่หลาย แล้วก็ โอ้ย เบิ่งเสียงท้องน้องเล็กฮ้อง <laughs> จองจอง หิวข้าวหลายพี่น้อง หิวข้าว นั่งเฮ็ดการบ้านอยู่ มันยังบ่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มันยังบ่แล้ว มันก็เลยบ่ทันกิน กับน้องเล็กหม่าข้าวไว้จ้ะ หม่าข้าวไว้ก็เลยย้านหม่าข้าวบัดจ้ะพี่น้อง แล้วก็ไอ้ เดี๋ยวจักหน่อยน้องเล็กมาอ้างพี่น้องจ้ะ มาอ้าง <laughs> พี่น้อง น้องเล็กไปได้ต้นนี้มาจ้ะ งามงามจ้ะพี่น้อง งามจ้ะ น้องเล็กกะนี่ล่ะ มีแนวมาอ้างส่ำนี่ล่ะพี่น้องจ้ะ มันมีสองต้นจ้ะ ต้นหนึ่งอยู่ทางพุ้นล่ะจ้ะ ต้นหนึ่งน้องเล็กเอามาไว้ แต่ว่าคนละต้น คนละอีหยัง คนละพันธุ์จ้ะพี่น้องจ้ะ งาม จั่งว่าจักหน่อยน้องเล็กสิไปตำบักหุ่งจ้ะ ตำบักหุ่งที่ว่ามันเหลือพี่น้อง ที่ว่าไอ้น้องเล็กตำมันเหลือเนาะ สิตำให้มันเบิด มันเหี่ยวแล้วจ้ะพี่น้อง มันเหี่ยวแล้วน้องเล็กก็สิไปตำ แล้วก็ถ้ากินตำบักหุ่งนำน้องเล็กอีกเด้อจ้ะ คันไอ้พี่น้องก็อย่าฟ้าวเบื่อน้องเล็กเด้อจ้ะ ไอ้เป็นหยังมีแต่ตำบักหุ่ง บักหุ่งว่าซั่น บ่ตำจั่งใดพี่น้อง มันก็ซื้อมาแพงแล้วก็มันสิเบิดเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ฟ้าวตำกินให้มันเบิด <laughs> ตำกินให้มันเบิด แต่ว่าไอ้แกนสุดท้ายพี่น้อง แกนสุดท้ายนี่ ฮู้สึกว่าจานบักใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวน้องเล็กเอามาให้เบิ่งเด้อ <laughs> จานบักใหญ่ น้องเล็กสิกินเบิดบ่พี่น้อง สิกินเบิดบ่ แล้วก็ไอ้น้องเล็กไอ้กำลังหม่าข้าวแล้ว พี่น้องเบิ่ง บักใหญ่หนึ่ง บักใหญ่หนึ่งจั่งใดน้องเล็กสิกินเบิด เพราะว่ารอบก่อนนี่ รอบก่อนน้องเล็กก็แค่ตำนิดเดียวก็ยังกินบ่เบิดจ้ะพี่น้อง บาดนี้มื้อนี้กินให้มันเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> มันเหี่ยวแล้วจ้ะ มาถ่ากินนำน้องเล็กเด้อจ้ะพี่น้อง พากันกินข้าวกันยังเนาะจ้ะพี่น้อง พากันได้หยังกินเนาะจ้ะ น้องเล็กก็ตำบักหุ่งคือเก่าล่ะจ้ะ มื้อวานแล้วพี่น้อง น้องเล็กไปกินพิซซ่า ไปกินพิซซ่าไอ้นำพ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่ลาวว่าแนวไอ้กลับบ้านค่ำเนาะพี่น้อง ก็บ่อยากสิเฮ็ด มาฮอดบ้านก็บ่อยากเฮ็ดอีหยังกันนะจ๊ะ ก็เลยไปแวะกินพิซซ่า พี่น้องจ๊ะ คิดฮอดนำตำบักหุ่งอ่องลองอ่องลอง อยากกินตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง อยากกินตำ ถามว่าเบื่อบ่พี่น้อง บ่เบื่อจ้ะ บ่เบื่อ กินยามใดก็บ่เบื่อจ้ะ กินได้ตลอดเวลาเนาะพี่น้อง จ้า โอเคจ้ะพี่น้อง น้องเล็กกะขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ให้น้องเล็กมาเด้อจ้าเด้อ ทุกกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะจ้าเนาะพี่น้อง แล้วกะอิหยังก็ที่ว่าน้องเล็กเว้าเนาะจ้ะ ที่ว่าน้องเล็กเว้าเรื่องที่ว่าเฮากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กันเนาะจ้าเนาะ ก็คือน้องเล็กกะไปเที่ยวไปเบิ่งหั้นเบิ่งนี่มา แล้วก็มาพยายามสิไปเยี่ยมพี่ๆน้องๆเฮาซุคนจ้าพี่น้อง ที่ว่าก็สิพยายามเบิ่ง แล้วก็พี่น้องเฮาที่ว่าเฮ็ดไลฟ์นะจ้ะ เฮ็ดไลฟ์สด หาลางเทื่อเวลาก็บ่ตรงกันเนาะจ้ะพี่น้อง หาลางเทื่อน้องเล็กบ่ได้ไปให้กำลังใจ น้องเล็กก็ขอโทษเด้อจ้ะ ถ้าช่วงใดที่ว่ามันโทมกับที่โทมกับเวลาที่น้องเล็กอยู่บ้าน แล้วก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง น้องเล็กก็สิเข้าไปให้กำลังใจทุกคนคือกันเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็น้องเล็กก็น้องใหม่อยู่จ้า จั่งใดก็พี่ๆน้องๆซอยเป็นกำลังใจให้น้องเล็กแหน่เด้อจ้า มื้ออื่นน้องเล็กไปโรงเรียนจ้าพี่น้อง มื้ออื่นน้องเล็กต้องใส่เสื้อหลายๆชั้นจ้าพี่น้อง ฮัด <laughs> แต่ก็คือฮู้ๆกันเนาะจ้าว่าน้องเล็กบ่สามารถนั่งอยู่ในโรงเรียนได้ น้องเล็กก็ต้องป้องกันโตเจ้าของ มื้ออื่นสิใส่เสื้อไปหลายๆชั้นจ้าพี่น้อง กะสิเบิ่งก่อนว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้าพี่น้อง มื้ออื่นไปโรงเรียนนำน้องเล็ก สาวนักเรียนตำตออีกแล้วจ้า มื้ออื่นพี่น้อง จ้า โอเคจ้าพี่น้อง น้องเล็กสิไปตำบักหุ่งก่อน ถ้ากินตำบักหุ่งนำน้องเล็กเด้อจ้าเด้อ โอเคค่ะพี่น้อง พากันดูแลสุขภาพเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ได้ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วช่วงนี้จ้า ถ้ากินตำบักหุ่งนำน้องเล็กจ้าพี่น้อง แซ่บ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  บ่แม่นพิซซ่าแล้วจ้ะ พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน น้องเล็กว่าสิทอดปลาหมึกจ้ะ ทอดปลาหมึก แต่ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังตื่มบ่ เพราะว่ารู้สึกว่าสิกินบ่เบิดนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหลายๆ ถ้ามีหมู่กินไคเนาะจ้ะพี่น้อง มากินเป็นหมู่น้องเล็กแหน่เด้อจ้ะ <laughs> พี่น้องมาจ้า เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง จักมันโต๊ะกับข้าวหรือโต๊ะหนังสือ จักอิหยังมุ่นอุ้ยปุ้ยจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง มาค่ะ มากินนำน้องเล็กเด้อจ้า พี่น้องจ้า อิ่มแล้วจ้ะ อิ่มแล้วพี่น้อง หลังจากกินข้าวกับตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง หนังท้องตึงหนังตาหย่อนแล้วจ้ะพี่น้อง จ้า กินข้าวเสร็จแล้วก็เข้าหมวดเรียนหนังสือต่อจ้ะพี่น้อง เข้าหมวดเรียนหนังสือต่อจ้ะ จักสิอ่านหนังสือจบเล่มบ่ อ่านหนังสือจบบทบ่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าข้าวเหนียวมันเริ่มอืดแล้วจ้ะพี่น้อง อืดแล้ว ตำบักหุ่งกินจนเบิดพี่น้อง พี่น้องฮู้บ่ว่ารอบนี้น้องเล็กกินข้าวเหนียวจนเบิดจ้ะ งึดหลาย งึดเจ้าของหลาย บ่ให้อ้วนจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ให้อ้วนจั่งใดจ้ะ กินกระดักกระด้อ กินกระดักกระด้อ บ่อ้วนก็จักสิว่าจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องเบิ่ง น้องเล็กให้เบิ่ง ข้าวเหนียวบ่น้อยแหมจ้ะ กินจนสิเบิดจ้ะ กินจนสิเบิด กินผู้เดียว น้องเล็กละงึดหลาย งึดเจ้าของ พี่น้อง งึด งึดตับสิแตก <laughs> งึดตับสิแตก จ้า โอเคค่ะพี่น้อง เข้าหมวดเรียนหนังสือจ้าพี่น้อง เข้าหมวดเรียนหนังสือ เพราะว่ามื้ออื่นน้องเล็กสิได้เข้าโรงเรียนจ้ะ เข้าโรงเรียน <laughs> เป็นสาวนักเรียนต่ำตอแล้วจ้ะ มื้ออื่นพี่น้อง พี่น้อง น้องเล็กสิได้อ่านหน้านี้จ้ะ ได้อ่านหน้านี้ Resa till Amerika แล้วก็เนี่ยจ้ะพี่น้อง หน้านี้ หน้านี้ หน้านี้จ้ะ สองสามหน้าจ้ะ เบิดบทหนึ่งจ้ะ บทหนึ่ง จักสิจั่งใดจ้ะพี่น้อง โตซอยก็บ่อยู่ พ่อใหญ่บ่อยู่จ้ะ พ่อใหญ่บ่อยู่ หาลางเทื่อก็สะกดก็ถืกแน่บ่ถืกแน่เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็หาลางเทื่อน้องเล็กก็มาเปิดอยู่คอม แล้วก็อ่านคล้ายๆว่า มันสิมีบทตัวนี้นะจ๊ะ มีบทตัวนี้ แล้วก็เฮาก็ฟังไปนำ เฮาก็อ่านไปนำนะจ๊ะพี่น้อง หาลางเทื่อก็ลิ้นบ่ไปนำเพิ่นดอกจ้ะพี่น้อง เพิ่นเว้าไปทางหนึ่ง เจ้าของไปทางหนึ่งแหละจ้ะพี่น้อง แนวมันก็คือว่าล่ะเนาะพี่น้อง มันสำเนียงน้องเล็กบ่ได้ สำเนียงน้องเล็กบ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง คล้ายๆว่าไอ้คำเนี่ยพี่น้อง โอ้ย ยาก ยาก ยากหลาย จั่งว่าน้องเล็กมานั่งหาลางเทื่อมานั่งหัวเราะเจ้าของพี่น้อง นั่งหัวเราะเจ้าของอยู่ โอ้ย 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 ตาย ตาย เนี่ย คำเนี่ย คำเนี่ย พี่น้อง พี่น้องฟัง
En kokerska. En kokerska.
En kok.
En kokerska.
En kokerska.
En kokerska. En kokerska.
Kerska. En kokerska. <laughs> จักสำเนียงได้บ่ได้แล้วพี่น้อง ไอ้มั่ว มั่วไปเบิดเลยจ้ะ เพราะว่าพ่อใหญ่บ่อยู่ หาลางเทื่อพ่อใหญ่ลาวอยู่ ลาวก็สำเนียงน้องเล็กบ่ได้ ไอ้โต โต K กับโต Y นี่อยู่ใกล้กัน หรือโต S อยู่ใกล้กัน น้องเล็กสิไปบ่เป็นเลยจ้ะ ไปแบบว่าชะงักเลย ห่าลางเทื่อครูบอกให้เว้าตามจ้ะพี่น้อง ครูบอกให้เว้าตาม แล้วภาษามันก็ไปบ่ได้นะจ้ะพี่น้อง ห่าลางเทื่อหยุดเด้อพี่น้อง หยุดชะงักเลยจ้ะ หยุดชะงักเลย บ่ได้จ้ะ เว้าบ่ได้จ้ะ ครูบอกให้เอาเฮ็ดคล้ายๆว่ามีลิ้นห่อ มีการออกเสียง เฮ็ดปาก เฮ็ดอันนี้ น้องเล็กมิดจัดจ้ะ มิดจัด บ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง ยากอีหลี
Arbetslös.
เออ อันนี้น้องเล็กก็พอได้อยู่ Arbetslös เลิศ
Arbetslös. Arbetslös.
Arbetslös.
Arbetslös.
Arbetslös นี่แหละพี่น้อง แต่ละคำ แต่ละคำพี่น้อง แต่ละคำละคำนี่น้องเล็กต้องมาเปิดแล้วก็ฟังจ้ะ แล้วก็ทุกคำอยู่ในนี่ละจ้ะ น้องเล็กต้องจำคำให้ได้นะจ๊ะพี่น้อง จำคำให้ได้ ห่าลางเทื่อครูสิให้เฮาเขียนทุกคำ หรือบ่งั้นทุกคำครูก็สิดึงมาจากคำหนึ่งจ้ะ จากคำหนึ่งในนี่ล่ะจ้ะ สิประมาณ บ่ฮู้ว่าสิคำใดคำหนึ่ง แล้วก็ให้เฮาเขียนตามนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็หรือห่าลางเทื่อเฮาฟังครูเว้าจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง มันก็สิเพี้ยน ห่าลางเทื่อเฮาก็เขียนบ่ถูกจ้ะพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้น <laughs> ทั้งหู หูก็บ่ดี หูก็บ่ดี <laughs> จ้ะ แล้วก็การออกเสียงก็บ่ดีจ้ะพี่น้อง มีแต่แนวจ้ะ มีแต่แนวพอปอกอยู่ดอกน้องเล็กนะจ้ะ ปึกหลายจ้ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง มื้อนี้น้องเล็กกินข้าวเสร็จแล้วจ้ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็นั่นละ แนวน้องเล็กมาอ้างจ้ะ <laughs> ได้ต้นไม้มื้อวานนี่จ้ะ ได้ต้นไม้กับไอ้ของอยู่นี่ล่ะ กับอิหยังก็ กับ เอ้า ใส่ละ เนี่ยพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวสิให้น้องเล็ก ลาวเห็นหัวหงอก <laughs> ลาวเห็นหัวหงอกน้องเล็ก ลาวก็เลยซื้อไอ้ยาย้อมผม ยาย้อมผมให้น้องเล็ก แต่ว่าถามว่ามันบ่พอดอก แต่ว่าน่าสิได้ซื้ออีกไอ้กล่องหนึ่งอยู่พี่น้อง เพราะว่าผมน้องเล็กมันยาวจ้ะ หรือบ่งั้นกะน้องเล็กกะสิมาซอยซอยซอยออกจักหน่อย เพราะว่าน้องเล็กรู้สึกว่าผมเจ้าของยาว ยาวจนน่ารำคาญแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาซอยมันออกจักหน่อย กะสิซอยด้วยโตเจ้าของเองนี่แหละจ้ะพี่น้อง จับซอย ซอย ซอย ซอยเอาโลด <laughs> จ้ะ ออกมาเป็นจั่งใด เดี๋ยวฮอดยามนั้น เดี๋ยวน้องเล็กสิมารีวิวให้เบิ่งว่าไอ้น้องเล็กสิตัดผมมันสิออกมาเป็นจั่งใดจ้ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเองนี่แหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันแพงจ้ะพี่น้อง ไปเฮ็ดให้เขาเจ้าเฮ็ดให้มันแพงจ้ะ เฮ็ดด้วยโตของเจ้าของเองนี่แหละจ้ะ โอเคค่ะพี่น้อง จั่งใดกะ น้องเล็กกะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง จั่งใดกะซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องเล็กแหน่เด้อจ้ะ ซอยเป็นกำลังใจให้น้องเล็กแหน่ แล้วกะอีหยังก็ล่ะฮึ นั่นตั๋ว นั่นตั๋ว มันไปจั่งซั้นตั๋วพี่น้อง ว่าสิเว้า คันน้องเล็กเว้าอันใดเฮ็ดอันใดผิดพลาดไปกะ น้องเล็กก็ขอโทษไว้ในจุดนี้เด้อจ้ะ อันใดผิดพลาดกะจั่งใดกะซอยแนะนำน้องเล็กแหน่จ้ะ ซอยติติงน้องเล็กมาได้จ้ะ เฮ็ดอันใดผิดพลาดไปเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ น้องเล็กกะมือใหม่จ้ะ โอเคค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายจ้า